ครับผมก็วันนี้นะครับจะมารีวิวกล้องนะครับ รุ่น S Olympus นะครับ szห้าหนึ่ง กับ szหกหนึ่ง นะครับ มาดูข้อแตกต่างกันนะครับว่าว่ามันต่างกันตรงไหนยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ตัวด้านด้านซ้ายมือตอนนี้เป็นหกหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งนี้คือห้าหนึ่ง ครับอ่าโอเค เอ่อผมจะใช้บอร์ดเดียวบอร์ดเดิมส่องที่เดิม นะครับ เพื่อดูความชัด แล้วก็ให้เห็นความกว้าง ของภาพนะครับ ว่าภาพ ระหว่าง szห้าหนึ่ง กับ หกหนึ่ง มันต่างกันไหมนะครับ ความกว้างเป็นไงบ้างนะครับ แล้วก็ใช้ ไฟที่มันเหมือนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเลือกใช้ไฟที่มันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปรับตั้งไฟ ไปที่ ค่าเท่าๆกัน นะครับ ตรงนี้ เพื่อทดสอบให้ให้เห็นนะครับ ว่า ตัวไหนชัดกว่ายังไงนะครับ ก็ เริ่มไปดูกันเลยครับ เอาตรงที่ S Z นะครับ ห้าหนึ่ง ก่อนนะครับ ผมจะ ส่อง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ เป็นกึ่งกลาง นะครับ สังเกตตอนผมส่องนะครับ สังเกตขอบสองข้างนี้นะครับ ดูความกว้างนะครับ อ่า ก็ก่อนอื่นแล้วอีกอย่างหนึ่งต้องแนะนำเลยครับว่า เอ่อ sz ห้าหนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ครับ โฟกัสได้ ไปจนถึง นะครับ สี่เอ็กซ์ นะครับ มาดูที่ sz หกหนึ่ง นะครับ sz หกหนึ่ง ครับ อัตราการซูมเริ่มที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ จุดหกเจ็ด ไปจนถึงนะครับ สี่จุดห้า นะครับ สี่จุดห้า เอ่อ สี่จุดห้า นี่ สี่จุดห้า นะครับ ส่วน ตัวนี้ เริ่มที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดแปด ตรงนี้ เอ่อ ไปดูภาพความกว้างกันนะครับ เริ่มเลยนะครับ ก็ กลับมุมนิดนึงนะครับ นี่นะครับ สังเกตดู อ่า นี่นะครับ ภาพความกว้างเขา เอ่อ ต้องขออภัยด้วย กล้องผมความ ความวายไม่เห็นด้านข้างนะครับ ไม่เห็นด้านข้าง ดูบนล่างก็แล้วกันนะครับ ดูบนล่างเอาก็แล้วกันนะครับ ดูบนล่างเอาก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะสลับบนล่างนะครับ ให้ให้มาอยู่บนล่าง แป๊บนึงนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ อ่ะ โอเค ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ดูความกว้างข้างบนสุดและล่างสุดนะครับ นี่ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด นะครับ เริ่มตรงนี้นะครับ ลองปรับซูมดูนะครับ ศูนย์จุดแปด เริ่มตรงนี้นะครับ ปรับซูมไป จนถึงสี่นะครับ จนถึงสี่ ภาพ ภาพจนถึงสี่นี่ ณ ตอนนี้อยู่ เอ่อ ด้านบนถึง ไอ ซี ตรงนั้นใช่ไหมครับ นะครับ ถึง ไอ ซี ถึง C ตัวนั้นนะ แล้วก็ถึงขอบเลขหก ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ สี่ เห็นไหมครับ อ่ะ สลับบอร์ดมายังฝั่ง Olympus sz หกหนึ่ง นะครับ สลับมา ผมจะทำการส่งนะครับ ให้ดูมาตำแหน่งเดิม ตัวนี้นะครับ ไปดูด้านบนและด้านล่างนะครับ ดูด้านบนและด้านล่าง ครับสั่นนิดนึงนะครับ มือตรงนิ่ง เฮ้ยดูครับ ดูความกว้าง เห็นไหมครับ ดูความกว้าง กินซิงค์ด้านบนนะครับ แล้วก็กินมาถึงซิงค์ด้านล่างเลยนะครับ กินมาถึงซิงค์ด้านล่างเลยนะครับ ณ ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะ ผมจะปรับขยายกล้อง sz หกหนึ่ง ไปที่ ศูนย์จุดแปด นะ ดูนะครับ ดูภาพขยายขึ้นนะ นี่ครับ ศูนย์จุดแปด ครับ ศูนย์จุดแปด นี่ ภาพกินซิงค์ด้านบนถึงซิงค์ด้านล่าง เห็นไหมครับ ภาพจะเท่ากันนะครับ แต่ถ้ามา ศูนย์จุดหกเจ็ด เนี่ย ได้ความกว้างมาอย่างนี้นะครับ ระยะช่วงชัก sz หกสิบเอ็ด เขาจะเยอะกว่านะครับ ปรับไปจนถึง สี่จุดห้า นะครับ ดูนะครับ นี่ นี่ครับ สี่จุดห้า ดูนะครับ ดูตัว C ดูตัว C สีน้ำตาลไว้นะครับ ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ อ่า กินถึงเลขหก เลยเลขหกนะครับ ดูนะครับ อ่า เลยเลขหก เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ขยายได้เท่าๆกัน พอๆกันเลยนะครับ พอๆกันเลย นะครับ ปรับให้ดู ปึ๊บ นี่ อย่างนี้นะครับ นะครับ ก็บทสรุปนะครับ บทสรุป บทสรุปคือ เอ่อ sz หกสิบเอ็ด นะครับ ให้ภาพที่กว้างกว่า และซูมได้เยอะกว่านิดหนึ่ง นิดหนึ่งนะครับ นิดหนึ่งคือ ห้า ห้าหนึ่ง จะอยู่ที่สี่ ประมาณนี้ หกหนึ่ง จะขยับไปอีกนิดนึง จิ๊ด แค่นี้นะครับ อ่า เลือกกันเอาเอง ตัดสินใจกันเอาเองว่าต้องการแบบไหนนะครับ นี่ส่วนตัวผมมองว่า ห้าหนึ่ง เอ่อ ราคาถูกกว่า แล้วก็ไม่ได้ต่างจาก หกหนึ่ง อะไรมากมายนะครับ